ขนาดทุกขนาดกันเข้ามาแล้วที่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับก็เดินในกันได้เลยอีกไม่กี่นาทีแล้วครับการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพร้ปบ้นแดงก็จะได้นําความสุกความสนุกสนานค่าสุตรีครับเดินทางเข้ามาแล้วครับแวะใต้ที่มูของก็ดึงเอ็นร้อยห้าสิบไม่มีเรื่องเอกชวิตเดียร้อยเรามีกิจกรรมรอรับเพลนเลนรับแต่เพื่อฝ่าสนุกสนานและจากนั้นรับรางวัลจากบูธของพวกเราไป ครับแวะสอบถามได้เลยครับจากนั้นอีกบุ๊หนึ่งครับที่จะฝากกับแแงๆทางด้านคู่บ้านคู่ครัวความดัวความแซ่บกับตรงนี้เลยกะทิแท้ตาอร่อยดีครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานคาวครับคู่บ้านคู่ครัวติดบ้านติดครัวเอาไว้ครับจะทําอาหารให้อาเดรตอร่อยฝากตรงนี้เลยครับกะทิแท้ตาอร่อยดีครับสําหรับค่ำคืนนี้ครับเดินทางมาอำเภอความสะดวกให้ยิ่แกว่นแฝง กับพี่น้องชาวหมอพี่น้องชาวหาต้งแปจากทุกๆสถานที <kindergarten>. ่เอฟซีเปี่ยนแปงที <sun> oh ่เด <t> ิมมาเป็นกงใจ่ากกระเราสา่อนเพื่อไแตกเดจองกรายคืนนี้ทำามบันทิงสบายสบายนนนะครเพราะฉนั้นพี่น้ที่ท่านกรก็านอิจฉาใก็เดิไปได้เลยครับมนีเนยังรรม้าต้องกรจะมา ใช่มากปาร์บ้างถามงานอ่ะบอก้คหัวอุดัวอุดทำไมไม่ทราบัวใุ่เวลาเปิดทรรมการแสดงเป็นนคนอุ่เนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังคณะกรรมการนะครับหากว่าท่านพร้อมแล้วก็กลับเรียนท่านเข้าสู่ หลังเวทีเพื่อเข้าสู่การต่อเปิดงานครับหรือว่าท่านดีกิจการได้ยอ่ครับก็สามารถจะให้กับทางทีมงานเราทราบได้ครับขอบคุณทุกทท่านวันนี้ครับที่ให้โอกาสกับพวกเราสาวน้อยเพชรม่แดงเดินทางประกอบการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้ฝากบายพุ่งๆอย่างสดงยฝากพุศิลปินครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินของ ขวัญใจมาหาชนอยู่ในตอนนี้ครับก็คืออุ๋งอิงรัตนพร,รครับทุกงานเพลงก็ได้รับความอุปการะได้รับความรรเมตตาจากแฟนๆครับเป็นกําลังใจด้วยดีตลอดมาหลายๆงานเพลงครับจากนั้นก็มีทีมงานเอกหนุกนางเอกสาวครับสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแผงทุกๆศิลปินครับฝากไว้ในความเมตารรเมตาของแฟนๆเด้อศิลปินจะนยืนหยัดอยู่ได้แรงเชียร์แรงใจจากแฟนๆ ให้กำลังใจนะกับผู้ที่สืบสารศิลปะวัฒนธรรมหมอนลำมีสารครับตอนนี้เหลืออีกไม่กี่วงเองครับที่ยังนำขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมหมอนลำมีสารให้อยู่คู่คนอีสารเราเพราะฉะนั้นคำคืนนี้ครับมาแล้วครับสาวน้อยเพชรบ้านแทงในสไตล์รูปแบบหลับเพลินครับอ ขานฒ่าผู้แกเป็นราก็ล่าเพิ่นแบบมันสนใจลืมทุกลืมโตเล่าหลอดการโมซสบตับมพี่้องมากดร่วกักับพี่้องข้าตัสิ้นเลยตัสินเลยตาออุมือตับข้างคณสราตับข้างาคันสาตัผมผู้หลักผู้ใหญ่าหลายๆท่านตับตอนนี้ก็ขออนุญาตเรียดท่านเลยตั ตอนนี yeah, been, h, ้ท่านก็ได oh. ้เข้าสู่หลังเวทีเนาะเพื่อจะเข้าสู่การกล่าเปิดงานกับว่าท่านที่เราที่อยู่ภายนอกครับเดินทางมาถึงแล้วก็อย่าโอเอ๋ลังเลใจครับผมได้กันได้เลยครับในแบบนี้ครับก็จะเป็นหน้าที่ของทางผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะได้กล่าวเปิดงานครับเมื่อ ท่านก็เปิดงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยจากนั้นก็จะมีหน้าที่การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแข่งขับเปิดทำการแสดงให้กับแฟนๆดูดีชมได้สนุกสนานครับสัมผัสกับมีแทุกการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากกับแฟนๆก็คือเอ่อพ่อพ่อที่จะผู้บริหารมอสู่ยูนิ มีอีกหนึ่งวงการหมอลำครับนั่นก็คือทีมงานสาวน้อยลำเพื่อนโชว์กับที่จะสาบไว้ตอบแฟนๆพี่น้องมีงานมีการแล้วอยากได้ทีมงานชุดนี้กับสมพนในงานก็ตับเรียนรับใช้ได้เลยแล้วจะจกมาใช่ป่ะเอาม้าบอกเอ้ยเรื่องที้เบื้องต้นห่างครับ ท่านกำนันกับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อบ้าสะพานเมืองครับผมวันนี้ท่านได้ให้เกียรติกับพิธีของพวกเราใน่นักต่ตจากนี้ครับผมพร้อมแล้วครับขอเสียงประมือเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจกับทางคณะกรรมการและพิธีกรในพิธีการครับผมเรียนเชิญครับ พี่น้องนี่เราการโตรถ่าแล้วท่านนางให้เราเนี่ยค่อยมาเรียนคุณกเห็นพี่น้องครับการสวัสดีพี่น้องนะครับที่มาล้วนเบิรงวัลรับวันนี้นะครับถือว่าเป็นงานนะครับที่ทั้งบัตรนองตอเทพบท่านนะครับได้จัดมานะครับสามมือแล้วนะครับถือว่าวัอนะี้เป็นมือที่สามนะครับมือที่สามนะครับที่ ได้วาจันนะครับสาวหน่อยเพ็นบปันแพ้งหน้าไอพี่น้องมึงนะครับก็บเป็นบาร,รมีของเกษตรกรทันหลวงปูเจ้าคณะเพื่อสันเอกนะครับเ็นใม้มีโมอน่ขึ้นนะครับพี่น้องมาโมอน่กถือว่ามารวมทั้บุญเด้อขอมาหลายๆนะครับขายบัตรละลอยนะครับขายบัตรละลอยนะครับถือว่ามารวมทําบุญพิที่สองสัญญาบัตรผัดหยดหลวงปูเจ้าคณะเพื่อสันเอกนะครับ กอมล่ำสื่อแสดงนอพนอีน้องมือนีก็มีผู้ลักผู้ใหญ่นะครับได้มารวมเป็นเกียรติในงานนะครับโดยเฉพาะเมนีครับรับเกียรติจากท่านสสอดร ok ฉลาคาำช่วงนะครับได้มาเป็นประธานในพิธีในคนดีนะครับตัวงนี้คนก็ได้มาหอดแล้วนะครับดีขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านสสดร ok ฉลาคาำช่วงนะครับขึ้นบนเวทีนะครับท่าน สมีสิตมณฑีช่นนายกเทศมนตรีตำบลดงสิงห์นะครับพร้อมทั้งคณะผู้นั่งชุนชนนะครับช่วงนี้นะครับก็ตามมาเกี่ยวกับท่วงตามกันไม่เพิ่มบอกไม่ค่ะเอาไปทำอะไรเอาไปอยากไปถ่ายลถ่ายรูปโอยคุณหมอก็ไม่รู้เลยมาอยู่แถวนี้แหละดูประชาชนแถวนี้แหละปมาจะผับอ่ะไล่เทยพี่น้องไปปกค้องเนาะ เป็นเครื่องเดียวแล่เป็นเครื่องเดียวที่จริงแล้วนลายก็ดีจงโอ้ยเดี๋ยวขึ้นมากก็เห็นยกแล้วลงไปก็เห็นมันเหลี่ยมนะครับช่วงนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับก็ได้เดินขึ้นมาทั้งบนเวทีเหลี่ยมนะครับการสีช่วงนี้นะครับก่อนจะนะครับช่วงนี้นะครับก็ขอให้เรียนเชิญท่านทวีสิทธิ์มนตีชนนะครับ ได้ยกเทศมนตรีตำบลดงสิงห์นะครับได้พบปะกับพี่น้องผู้ที่มาร่วมทั้งผลบุญบรมในคืนนี้นะครับตรงนี้ขอการเชิญเชิญท่านทวิชิตนะครับนายกเทศมนตรีตำบลดงสิงห์ครับกับกับเรียนท่านอ่าสสดรฉลาดคำช่วงประธานกรรมการปปชนะครับการอ่ามันนี้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดบรมสาวน้อยเพชรบันแพงในงานฉลองอ่า ผู้เจ้าคณะอำเภอชันเอกนะครับก็ถือว่าเป็นบุญของพี่น้องอำเภอจังหารนะครับได้ร่วมเฉลิมฉลองกันทั hey, ้งเมื่อวันที่สี่เป็นต้นมากนะครับเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นเมื่อที่สามนะครับมีมล่ำเฉลิมฉลองให้พี่น้องในมวลในซึนกันก็เพราะถือว่าเสียการเวลาแบบเป็นการเสียเวลานะครับเชิญท่านประธานไปเปิดการแสดงมล่ำเลยครับ กราบรัฐการหลวงพ่อพระเจ้าเจ้าหน้าเพื่อหลวงพ่อใหญ่พ่อเฒานะครับท่านนายกเทศบาลตำบลดงสิงท่านกำนันท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภาเทศบาลท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านครับพ่อรพ่อช่อตอสันครูบาอาจารย์ทุกคนนะครับพี่น้อง เช่าบอลน้องต่อพี่น้องบอนเจ้าภาพดงศรีพี่น้องบอนแก่์เคี่ยงครับผมฉลาดสามช่วงขอหยาดกาบเรียนนะครับเดี๋ยวเว้นได้นี่เดี๋ยวรถเว้นขรานเว้นเพราะเพราะเขาฟ้อนเนาะบอลล้านเนาะฟ้อนฟ้อนดึ้เอาดึ้เอาเว้นต้นฟ้องขรานอย่าว่าก็ได้เจ้าย่ามาบลลคือพี่บ้ายเขาเดี๋ยวเว้นขรานไม่ยอมอย่างเดียวเลย ก่งแล้วป้ามันเสียใจนิดหน่อยนอนหลับนิดนอขึ้นนอปิดไฟก็ะดิวไหลนะครับม้าก่านผมบังเอินว่าติดประชุมสภาพเทศนาลดอนะครับป้าสามเมเมื่อกี้กันแล้วหกโปงแร่งตามมะข้นเครื่องบินมาท่านพัดพุดีนะครับกับ้าต่านใจตนากาบทำงานว่าโอยร้องโวยพงติสิป้างานพี่น้องนะครับกับในายกนายกสีกับส่นกำนันครับที่านยจัดงานอย่างยิ่ง ไอพี่น้องนะครับมือในพื้ที่สามแล้วอากาศดีรอดหนาววหนาวโมผ่าเ้อยเนี่ยว่าพี่ผมมาแจกดแท่เร้ยผพูแท่นพุ่ยผมงุดหินนนะครับการเรียกพี่น้องนะครับพี่น้องเยอะก็นองกัาตั้งหลายอยู่นะครับว่นไหนเปิดเวลาสามโงเช้าหรือนสามโมงแรง้วสามทุ่มอะไรกันนะครับเพื่นนอยจ้บลลาขอขอบคุณพี่น้องทล้วก็ติบโรงานนะครับกัมือเี้กบเพีวลกวนวลาพี่น้องหอพี่น้องฟังบุบวน นะครับเตียมการเตียมงานพาะผมรอคำท้าหนิแต่ในบ้านบ้านเราอยู่ว่าเด็กเงียบกิฟในท่ามหันต์ที่คนบาอไม่ยนเลยเอาให้ฟังคนละมวนเด้นะครับด้วยความสถานะดีจากคณะกรรมการขอไม่รอกันต่อครับให้อยู่ดีไม่แห้งมีความสุขก็ยินะครับขอเปิดมอลําเพื่อเฉลิมฉลองพระเดชคุเจ้าเจ้าคณะเพื่อนะครับท่านเอกนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับขอเกาะเกาะต้นทนสสดรฉลาดคามช่วงนะครับก็ดีนะครับโมนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านท่านตำรวจโทนะครับสุภาพนะครับให้และนี่นะครับเพราะว่าเปิดลอดคุกับฝ่าควางกันนะครับผมว่าจังหารโมนี้เจ็บนะครับเคนใดมาดูแลพี่น้องนะครับ ปัะสิโยวมดนน่ะนนน้องหายลงา้านีนะครับเพ่นในเางนะครับอโกาสเชอยกันครับ